สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้ เราจะมาแนะนำนะครับการ์ตูนดาบพิฆาตอสูร เล่มสุดท้ายนะครับ หรือว่าเป็นเล่มจบ ของดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นเล่มจบ ในเล่มที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับ จากหน้าปกเนี่ยก็จะเห็น ทันจิโร่แล้วก็เนซุโกะอยู่หน้าปกนะครับ แต่ว่า เล่มนี้พิเศษยังไงนะครับ พิเศษตรงที่ว่า เขาจะมี stand อะคริลิกพร้อมลายเซ็นให้นะครับสำหรับใครที่ สนใจที่จะสะสมเกี่ยวกับคิมิสึโนะไยบะนะครับ เราก็รีวิว พวก การ์ตูน เล่มพิเศษของดาบพิฆาตอสูรแล้วก็โมเดลเนี่ย บ่อยครั้งมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้ ถึงเวลาอำลาแล้วนะครับ กับดาบพิฆาตอสูรเล่มสุดท้ายนะครับ ผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆชมกันนะครับว่า stand อะคริลิกที่เขาแถมมาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงโอเคไหมนะครับ ปกตินี่มันสามร้อย กว่าบาทนะครับ แต่ว่าไปซื้อที่บุ๊กเฟนจะมีส่วนลด เหลือ สามร้อยนิดๆนะครับ ลดลงมาหน่อยนึงนะ แต่ก็อยู่ในหลักสามร้อยอยู่นะครับ อันนี้ก็ จะเป็นดาบพิฆาตอสูรเล่มสุดท้ายแล้วนะครับ ในเล่มนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ มาดูกัน ก็จะมีการ์ตูนนะครับ ให้หนึ่งเล่มนะครับ เป็นเล่มสุดท้ายนะครับ เนี่ยจะเป็นเนซุโกะกับ ทันจิโร่นะครับคามาโดะทันจิโร่นะครับ แล้วก็เขียนว่าดาบพิฆาตอสูรนะครับ เล่มที่ยี่สิบสามนะ สันปกนี่ก็คือเล่มละแปดสิบห้านะครับ มี ขายแยกด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้สะสม stand หรือว่าของที่เกี่ยวกับคิมิสึนะครับ มีเล่มธรรมดาขายนะ ก็ไปซื้อกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเล่มสุดท้ายที่รู้สึกว่าหนาเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ ซึ้งมากๆนะ เล่มสุดท้ายนะครับ ผมขอไม่ spoil แล้วกัน ไปดูกันเอาเองได้นะครับ ในแอนิเมชันหรือว่า ตัวการ์ตูนเล่มตัวนี้นะครับ ในอนาคตเนี่ย ภาคสองมันมาแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัว รอดูได้เลยถึงแม้การ์ตูนเล่มจะจบ แต่ว่าแอนิเมชันมาแน่นะครับ ก็เขาก็จะมีเหมือนกับ ตัวโฆษณานะครับเนี่ย เหมือนที่เคยเคยอ่ะที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมีแผ่นโฆษณามาให้ บอกว่าจะได้อะคริลิก แถมตัวนี้นะครับ ฉบับพิเศษนะ แล้ว นอกจากการ์ตูนนะครับ แล้วก็ แผ่นโฆษณาก็จะได้สิ่งนี้นะครับ สิ่งนี้มาเป็นกล่องนะครับ เขียนว่าดาบพิฆาตอสูร แล้วก็ not to be so spattery นะฮะ อ่าน ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะ เล่ม ที่ ยี่สิบสาม ฉบับพิเศษ สแตนตั้งโชว์นะครับ กล่องค่อนข้างสวยนะฮะ แต่ว่าต้องปรับปรุงหน่อยนะ เวลาแกะตรงนี้ มันทำให้กล่องมัน ไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ว่า ในเนี้ยดีว่าเขามี เหมือนกับ กันกระแทกมาให้ด้วยนะครับ อ่ะ เราลองฉีกดู ค่อนข้างสวยเลยนะ สำหรับผมที่เห็นนะครับ มันจะมีบล็อกเอาไว้ให้แกะนะครับ นี่ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ฮะ ด้านหลังไม่มีอะไรเลยนะ ก็เขาก็จะให้แกะอย่างนี้ออกมานะฮะ ดัน ดันดีๆนะครับ อย่าให้มันหักหรือว่าผิดพลาดนะครับ แต่ว่า จะบอกว่าไอ้ลายตรงเนี้ยสวยก็จริง แต่ว่ามันเป็นกระดาษที่ไม่ได้เคลือบมันอะไรเลยนะฮะ มันจะเป็นแบบ เหมือนกระดาษด้านอะ ค่อยๆแกะมานะครับ มันจะมีสกอตเทปติดอยู่ เบาๆนะครับ ถ้าอยากอยู่ในสภาพสมบูรณ์จะเก็บไอ้กรอบนี้ไว้ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ ทุกท่านเลยนะ แต่ว่ามันจะมีส อ่าสกอตเทปเนี่ยติดอยู่ แบบนี้นะครับ ให้ค่อยๆดึงสกอตเทปออกมานะครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจมันก็ได้เก็บไป เพราะว่ามันเป็นแค่กรอบนะครับ แต่ที่ต้องสนใจคือไอ้ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับแท่น ด้านหลังนะครับ กับด้านหน้า เอาไว้ให้เราเสียบ เสียบลงไปแบบนี้ รู้สึกว่ารูมันไม่ค่อยจะแน่นเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้นี่ ถ้าสมมติว่าพื้นที่ไม่มั่นคงก็อาจจะล้มได้นะครับ ก็จะเป็นดาบพิฆาตอสูรเล่มสุดท้ายนะครับ ที่มีแถม standee ตั้งโชว์แบบนี้นะครับ ถ้าใครเป็นแฟนดาบพิฆาตอสูรนะฮะ ไม่ควรจะพลาดเล่มสุดท้ายพร้อมกับของแถมนี้นะครับ และอื่นๆก่อนหน้านี้ก็น่าจะไปเก็บด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เก็บนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์เอ่ย เข็มกลัดเอ่ย นะครับ หรือว่าสติกเกอร์เนซุโกะนะฮะ ซึ่งผมหาไม่เจอและไม่รู้อยู่ไหนนะ ก็ เอาเป็นว่าใคร กำลังตัดสินใจซื้อก็คิดว่าน่าจะเป็นวิดีโอที่ช่วย ให้ตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นนะครับ ด้านหน้าก็เห็นไปแล้วนะฮะ สวยมาก ด้านหลังไม่มีอะไรเลยนะฮะ ความจริงทำทั้งทีน่าจะมีด้านหลัง ด้านหน้าด้วยนะ แต่ก็เข้าใจอยู่นะฮะ ถ้าพิมพ์เพิ่มราคาก็อาจจะไม่ใช่ราคานี้นะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ วันนี้ ดาบพิฆาตอสูรนะครับ ที่ เป็นตอนอวสานก็อำลาไปแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้น สวัสดีครับ